โอ้ยหิวข้าวเขาบอกว่าหลาย ปาดควันพี่น้องเอ้ยขอความต้มแล้ว <laughs> จะเห็นควันบ่ ผัวเขาเห็นน้ำควันอยู่พี่ทางนอกพี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนค่ะพอกับอิหล้าฟ้าผ่ากินคนลาวสาวหัวพื้นโอ้ยสั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับลุงนภาพน้องคำลานะครับผมมื้อนี้
เมนู
มาอยู่สองเมียครับ
ต้มเห็ด บ่แม่นแกงเด้ต้ม ถ้าถามว่าต้มคืออิหยัง ใส่น้ำใส่เห็ด ใส่ข้าวหน่อยหนึ่งใส่ข้าวข้าวข้าวนึ่งเฮานี่แหละข้าวเหนียวเฮาเนี่ยใส่ข้าวหน่อยหนึ่งเกลือชูรสใบมะขาม จบ ของแซ่บแล้วก็เฮ็ดแจ่วบักพริกดิบเนี่ย เนี่ยแจ่วจั่งซี้เนี่ย คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกเนาะอืมบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาต้มบ่แม่นแกง ต้มเห็ดละโงกใส่เห็ดเผาะจักหน่อยค่ะ มาบ่เว้าหลายอย่าห่างจังควันห่วยๆอยู่ ใส่เลย เนื้อตากระจอกนัวๆส้มๆเนาะเฮ้ยแซ่บ ผัวข่อยเคยกินแล้วเพราะว่าข่อยเคยเฮ็ดให้ผัวข่อยกิน บางคนก็สินึ่งแต่ว่านึ่งมันบ่ได้ซดน้ำพี่น้อง คล้ายๆนึ่งนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ได้ซดน้ำนะเฮ้ย
อืม
อันนี้มันซดน้ำมันแซ่บ
ก็กันกับหนึ่งนะครับพี่น้องแต่เนี่ยเขาต้ม
อืมต้มเอาพอได้ซดน้ำนำ เมนูผู้เฒ่าพี่น้องผู้เฒ่ากินข้าว กินข้าว
แบบคล้ายๆว่าผู้เฒ่ากินกินเผ็ดบ่ได้จังซี่นะ กินเผ็ดกินเค็มบ่ได้จังซี่นะ
อืม ผู้เฒ่าเพิ่นมีน้ำรองคอ เพิ่นมีน้ำซดน่ะนะ อืมเฮ็ดพี่น้องพี่น้อง เห็ดละโงกเจ็ดดอกพี่น้องเอาใส่ ขาวๆนี่เห็ดละโงก
หอมเนาะ
อืม ข้าวจ้ำแจ่ว
อืม
อืมนี่ไข่หนึ่งไข่เห็ดละโงก
ไก่ควันทวนๆพี่น้อง
เฮ้ยบวงจะไม่เป็นอย่างสันแบงเคิงนะที่มันเขาใส่เบิร์ดไข่นี่ขอตายเลย ไปห้องหมออีกตัวหนึ่งหน่อยเด้เขาใส่เบิร์ดไข่นี่
อืม
ข้อมันสิโพ่งบวงเจ้านะเฮ้ย แบงเคิงนะเฮ้ย อืม แบงเคิงไข่เห็ดละโงกพี่น้อง กินเบิร์ดนี่พอดีแล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาล อืม แบ่งว่าเครื่องหนึ่ง ขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะโอ้ยหอนจักรอ เราจะร้อนไปพร้อมกัน
อืม
เราจะร้อนไปพร้อมกันพี่น้อง นี่ละโงกโอ้
ไข่มัน
อืมครับ อืม
โดนโดนเทื่อพี่น้อง เฮ็ดออกเทื่อโดนโดน ปีละเทื่อพี่น้อง
อืม ครับ อืม อืม ต้มแบบบ้านๆพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่า แต่ละทางสิเฮ็ดจั่งใดกินจั่งซี้นะ แต่ละบ้านแต่ละภาคแต่แต่ละจังหวัดก็สิเฮ็ดกินบ่คือกัน คือบ้านอีหล่านี่พ่อแม่เฮ็ดให้กินแต่ยังน้อยจั่งซี้ก็พาโอ๊ยแตกใส่คัก พ่อแม่เฮ็ดให้กินแต่ยังน้อยก็จื่อมาแบบนี้นะ
อยู่บ้านข้อยเขาเจ้านึ่งนึ่งใส่ใบมะขาม
อืม คล้ายๆต้มนี่แหละ
อืม
นึ่งใส่ใบบักขามเอาเกลือซาวกับแป้งนัวแม่นบ่ ผงชูรสแม่นบ่แล้วก็จั่งเอาไปนึ่ง
อืม แช่ใส่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือแล้วก็เอาสะเด็ด ให้แบบ ซาวใส่หัว พอซาวใส่หัวแล้วปึ๊บก็อันนี้
เป็นนัวๆส้มๆจั่งซี้แม่นบ่
เอาใบมะขามใส่
นัวๆส้มๆแบบนี้แม่นบ่
อืม คือกันครับ
คือกันแต่อันนี้ละซดน้ำ
แบบแห้งกับแบบน้ำ
อืม เอ้ยเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย มาเร็วคนเอ้ยมาเฮือนมาซ่าน <laughs> ได้กินเห็ดละเอิ้นขวัญมาเฮือนมาซ่านพี่น้องเอ้ย ควันห่วยๆอยู่ <laughs> ขามเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
ตายบ่อืม
แซ่บเลย ตายน้ำตาคอยแตก เบิร์ดสดหาถึงหน่วยใหญ่ๆ มันหยำกุดๆดีพี่น้อง หน่วยมันไก่สิแก่น่ะนะ อืม อืม มัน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 บ่
อืม
อืม หน่วยใหญ่ๆจังซี่ มันมันมันไก่สิแก่ อืม อืมสดน้ำโกโก้พี่น้องเอ้ย เห็ดแห้งอะไรกระถาปีนเฮ้ยโยกเลยนะ
อืม ง่ายป่ะ
อืม จับเป็นดอกเลยเฮ้ยใส่ดอก โอ้ดอกหนึ่งพี่น้องเป่าหน่อยเด้อเฮ้ย นับเข้ามาละนับเข้า อืมมักลาคือใกล้ของพักเกินหนึ่ง
ฮ้อนพี่น้อง
มักลาสิเอาเข่าเบิดแล้วค่ายออกมาครึ่งหนึ่ง
มันฮ้อน
อืม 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 หลอดสองนี่บ่เยอะหลอดสองนี่บ่บ่บ่เหลือแม่นบ่ อืมแซ่บพี่น้องเลย แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเด้อนี่ เป็นต้มแบบนี้พี่น้องใส่ดอกกระเจียวจังหน่อยแซ่บแซ่บดอกกระเจียวขาวนั่นน่ะดอกกระเจียวผู้บ้านเฮานั่นน่ะอืมแซ่บแต่ละหะหอม
เฮ็ดจะ <coughs> เฮ็ด เฮ็ดมาใหม่ๆเนี่ยพร้าวสดพี่น้อง
อืม
มีแห้งคัก
อืม เนาะเฮ้ย ได้ดอกกระเจียวขาวจังหน่อยหอม
อืม
มันสิหอมเฮ็ดกับดอกกระเจียวไปพร้อมกันอืม อืม จะเบิ่งการเฮ็ด เกือบจำแขนผัวก่อนเอาเฮ้ย เวลาการเฮ้ย อืม
การดอกกระดอกอันยังดอกเฮ็ดละโงก
อืม อืม จับไปอยู่เฮ้ยหอดไหน
อืม
อืม แซ่บเฮ้ย อาจจะได้ยินเสียงจุบๆแจ๊บๆในเรื่องมันห่อนมันเผ็ด จนนั้นก็ว่ากินบ่มีมารยาทอีก อืม ถ้าเจ้ามันอยู่จุดนั่นนั่น ไม่อยู่คือข่อยจังซี่นี่เจ้าก็สิเป็นคือกัน เบิ่งปากเขาได้จักอ้าจักปน อืม บางคนก็ว่าคือบ่ปลาให้มันเย็นก่อนจักอยู่ว่ามันร้อนคือกิน กินร้อนๆมันแซ่บ เข้าใจบ่อรรถรส อืม อืม
อืม เริ่มอิ่มแล้วเฮ้ย มันนกตน กินในดอกยังไง
ผัวข่อยเลือกกินแต่หน่วยใหญ่ๆมันมันพี่น้องงำมันกรอบๆๆอยู่
อืม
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 ผู้ใดมักก็เบิ่งผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งจ้ะพี่น้อง
อืม
อืม
พอฝ่ายแล้วหันเฮ้ย เอาบ่
อืมอืม
หน่วยใหญ่พี่น้อง อืม แซ่บบ่เฮ้ย
อืม
อืม ต้มกับแกงมันจะแซ่บกว่ากัน
พอปังกัน
เดี๋ยวจะผู้มักบ่
อืม
อืม ปาดดอกเห็ดพี่น้องควันห่วยๆอยู่ ดอกเห็ดละโงก
ก็อิ่มมาเด้อ
อืมไป สิไปไส
ไปแล้วพี่น้อง
อืม พูดนอกเนอะ
โอเคจะพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวอีหล่าลุยต่อก่อนจะเข้าอีหล่าไปท่านอิ่มอยู่
อิ่มครับ
กินข้าวจังสิกินข้าวเบิดติ๊บก็ได้พี่น้อง เป่าก่อนจะไม่สิตาย อืม นับเขาก่อน อืมแซ่บ อืม แต่ว่า ในใจอีหลานั่นอีหลาอยากกินเห็ดเพาะฝ่ายหลายกว่าพี่น้อง หนึ่ง ต้มมาแล้วมันสิหอมกว่าเห็ดเพาะหนัง แต่ว่ามันล้างยากหม้องที่ เฮาล้างมาดีๆแล้วมันยังมีขี้ดินติดอยู่เฮาต้องมานั่งขูดทีละหน่วยทีละหน่วยขูดขี้ดินออก อืม เพราะหนังนี่มันบ่ มันบ่จับขี้ดิน อืมมันล้างง่าย เอาตะกร้ามา เอาเห็ดใส่แกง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  สองสามน้ำกะเกลี้ยงแล้ว เห็ดเพาะไฟจะล้างยากแต่ว่าแซ่บ ต้มมากนี่หอม แซ่บพี่น้องเอ้ย กินจนสิเบิดแล้วยังควันอยู่พี่น้อง อายยังขึ้นทวนๆอยู่ความร้อน ป๊าด ข้าวเต็มติ๊บพี่น้องเหลือเท่านี้ อืม ข่อยว่าแล้ว เคยกินจังซี่เลยเบิดข้าวเป็นติ๊บ ของเมนูของมักเนาะ เหลืออะไรไข่หน่อยพี่น้องเอ้ย อืม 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 อะไรหรอก อืม เอาไว้จ้ำ เพื่อได้ซดน้ำมื้อเช้าฮองท้องซ้ำได้กินข้าวเช้าเพื่อได้กินยาพี่น้องเอ้ยอืม ก็ได้กินกับเบิดได้นี่ข้าวกับเบิดได้นี่ ของมักเนาะ เอาก่อนจะคำหนึ่งหน่วยใหญ่ๆเลย หน่วยใหญ่ๆนี่ อืม จากว่าเออ อืม ไปเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บเลยเห็นแล้วหาย ขวัญเอิญมาเงินมาสั่นมากินต้มเห็ดเผาะใส่เห็ดละโงก <laughs> ไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะโอ้ยจะเป็นอีหลาแซ่บ สวัสดีก่อน อืมไปแล้ว